ระทึกคนร้ายควงมีดบุกเดี่ยวหวังชิงทรัพย์ธนาคารขณะฝนตกหนักย่านพระประแดง ร้อยตำรวจเอกชาย พลศรี รองสารวัตรสอบสวน สภ.พระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดจี้จะปล้นธนาคารออมสิน สาขาสุขสวัสดิ์ ถนนสุขสวัสดิ์ ใกล้ปากซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเจ็ดทับสอง ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงรายงานพันตำรวจเอกประเสริฐสุข เฮงสุวรรณ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระประแดง พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน เดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ปลูกติดกันอยู่ริมถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ สอบสวนพนักงานและเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยของธนาคารในเบื้องต้น พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิด โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชาย ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ มีรูปร่างสันทัดสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สวมเสื้อแขนยาวสีครีม กางเกงยีนขายาวสีดำ ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า พี ซี เอ็กซ์ สีดำแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาจอดหน้าอาคาร ก่อนจะถือมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุต เดินเข้ามาในธนาคาร ใช้มีดขู่รักษาความปลอดภัย เพื่อจะปล้นธนาคาร ก่อนจะกระชากคอเสื้อ รปภ.ให้เดินเข้าไปด้านใน แต่รปภ.ได้พยายามขัดขืนชายดังกล่าว ได้พยายามจะเข้าประตู แต่เข้าไม่ได้ จึงปล่อยรักษาความปลอดภัย ก่อนจะเดินออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป ซึ่งตอนเกิดเหตุมีฝนตกหนัก นายขันทอง อินทรบุญ หกสิบสอง ปี ลูกค้าธนาคารได้เล่าว่า ในช่วงบ่ายของวันนี้ ตนกำลังจะนำสมุดธนาคารมาอัปเดตปรับบัญชีที่หน้าตู้บริการอัตโนมัติ แต่ตู้ไม่อ่านบาร์โค้ดสมุดของตน และจำเป็นต้องเข้าไปใช้บริการจากเจ้าหน้าที่ด้านใน แต่เมื่อมาถึงได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหลายคนอยู่หน้าธนาคาร ประกอบกับขณะนั้นมีฝนตกหนักเลยไม่ได้ใช้บริการเลย นายธรัตน์ สิทธิศรีสิน อายุ ห้าสิบสอง ปี ผู้อาศัยอยู่ในห้องติดกันกับธนาคารได้เล่าว่า ก่อนนั้นฝนตกแล้วมีวินมอเตอร์ไซค์ที่รู้จักกันมานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน พอดีช่วงจังหวะนั้นมีฝนตกหนักและมีลูกค้าของแบงค์เดินออกมา ท่าทางลุกลี้ลุกลน เขาก็เดินออกมาและบอกว่าปล้นแบงค์ ปล้นแบงค์ พอสิ้นเสียงเขาพูดก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งตนก็นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะภายในบ้าน ซึ่งตนก็มองไม่ทันว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนิดใด เพราะมีตู้บังอยู่ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ทำให้มองไม่ทัน และสักพักก็มีลุงรักษาความปลอดภัยเดินออกมาแล้วบอกว่าไปแล้ว แต่ไม่ได้อะไรไป ตนก็ถามว่าแล้วเป็นอะไรไหมลุงยาม ก็แค่จัดคอเสื้อ แล้วก็เดินเข้าไปในแบงค์พร้อมกับปิดประตู ซึ่งตนก็ไม่รู้อะไรมาก เพราะเพิ่งออกไปรับลูกด้วย ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก และขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างสืบสวนหาเบาะแสคนร้าย เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับตอนนั้นพี่มาทำอะไร
ก็ผมจะมาอัพสมุดเนี่ยจะมาอัพสมุด
อ่า
เออมาอัพสมุด
อ่าอ่า
พอดีว่าพอจะเดินออกมาเอาบัตรประชาชนใส่กระเป๋ามาด้วย เลยเห็นตำรวจมาปั๊บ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 ตำรวจมาเต็มเลยแค่แค่นั้นเองเลยผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามา
เออ ก็เลยไม่ได้เข้ามาท่า
เข้ามาใช่
ตอนนั้นช่วงกี่โมงครับ
ก็บ่ายเท่าไหร่ครับประมาณบ่าย
ประมาณบ่ายโมงกว่าๆใช่ไหม
ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ดูเวลาเหมือนกันนะ
อ่า
ผมเห็นแบบว่าฝนมันตกและคนไม่ค่อยมี
ครับ
เพราะสมุดบัญชีผมเนี่ยผมเคยไปไปอัพเครื่องเนี่ยมันไม่ได้
อ่า
อัพเครื่องไม่ได้แล้วทีนี้ เราต้องไปติดต่อเข้ากับพนักงาน
อ่า
พอไปใส่เครื่องมันไม่มันไม่อ่านไม่อ่านบาร์โค้ด
อ่า
เออพอดีจะมาพบพอเดินออกจากร้านมาโอ้โหหมอก็ปั๊บปั๊บสามคันเลย
อ่า
ใช่ ผม
เป็นรถตำรวจ
เลยผมก็ไม่ได้มาผมก็อยู่กับร้านหน้าร้านร้านอยู่
อ่า ครับ
ตกอยู่แล้วเราก็นั่งทำงานอยู่ในบ้านแล้วก็มี
ฮะ ฮะ
มีมอเตอร์ไซค์วินที่รู้จักกันเขามานั่งอยู่หน้าบ้าน
อ่า
นะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะรู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพอดีช่วงจังหวะนั้นฝนตกแรงมาก
ครับ อืม
เราพอดีมีลูกค้าของแบงค์เขาเดินออกมาลุกลี้ลุกลน เราเขาก็บอกว่าปล้นแบงค์ปล้นแบงค์
อ่า
อ่าประมาณเนี้ยฮะแล้วพอได้ยินคำสิ้นเสียงเนี่ยก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านแวบไปเดียวแวบเดียวซึ่งเราก็นั่งผมก็นั่งอยู่เนี้ยนั่งทำทำงานอยู่
อ่า อ่าครับ
ครับ ก็ตอนนั้นเอง
เป็นเป็นมอไซค์อะไรครับ
ไม่เห็นเลยเขาผ่านเนี่ยมันมีตู้บังอยู่เขาก็ไปครับเนี่ยเนี่ยคันนี้เขาบอกว่าคันนี้คันนี้ไปแวบเดียว
อ่า
เห็นแบบแวบเราหันไปคันนี้คันนี้เราหันไปมันก็เขายืนบังอยู่หน้าบ้านด้วยแล้วมอเตอร์ไซค์ก็แวบเดียว
อ่าตอนตอนนั้นคือฝนตกหนัก
แค่นั้นเอง ฝนตกฝนตกแรงครับฝนตกแรงแล้วก็พอได้ยินแค่นั้นปุ๊บผมผมเดินออกไปเนี่ย
อ่า
ก็เห็น ลุงรปภออกมาเขาก็บอกว่าไปแล้วไม่ได้อะไรไป
อ่า
เท่านั้นเองเราก็เอาล้อแล้วเป็นไรไหมลุงลุงแกก็มีเสื้อมีอะไรเงี้ยแล้วแกก็เข้าไปแล้วเขาก็ปิดแบงค์แล้วก็ยังไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์เราก็ไม่รู้พอดีออกไปรับลูกด้วย
อ่า ครับครับ
ครับเท่านั้นเอง
อ่า
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน